ถ้าเราเก็บเงินไว้นิ่งๆกับบัญชีออมทรัพย์ปกติได้ดอกเบี้ย ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถามว่าถ้าเรามีคนมาเสนอเนอะบอกว่าเฮ้ยคุณเป็นคนรุ่นใหม่นะแล้วคุณก็ทำธุรกรรมผ่านตัว Mobile Banking ตลอดเวลาเลยถ้าได้ดอกเบี้ยดีกว่าที่เป็นอยู่ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น ห้า เท่าเอาไหมคะแค่เราเปลี่ยนที่เก็บเงินเงินก็เข้ากระเป๋ามาแล้วหลายแสนบาทค่ะวันนี้มีหลายวิธีทีเดียวนะคะที่เราจะนำเงินไปต่อเงินได้นะคะจับมือทำให้ลงทุนเป็น New Gen Investor เจอกันอีกครั้งค่ะ New Gen Investor นะคะก่อนที่จะลงทุนเนี่ยหลายคนตั้งคำถามนะคะว่าเอ๊ะเงินที่มีอยู่ตอนนี้นะคะพอได้มาปุ๊บแป๊บเดียวก็หมดเลยนะคะทำยังไงดีก่อนที่จะเริ่มลงทุนขอให้มีเก็บก่อนได้ไหมหรือว่าถ้ายังไม่อยากลงทุนยังไม่พร้อมลงทุนเนี่ยมีวิธีไหนบ้างที่ทำให้เงินต้นยังอยู่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะวันนี้ก็เลยเอาใจคนกลุ่มนี้เป็นพิเศษเลยค่ะก่อนอื่นเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าโดยปกติแล้วนะคะ New Gen เนี่ยอาจจะมีรายได้หลากหลายทางบ้างบางคนก็มีรายได้ทางเดียวบ้างนะคะแต่สิ่งที่หลายคนเป็นเหมือนกันก็คือพอเงินเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะคะก็จะคิดแล้วว่าเอ๊ะเราจะเอาเงินไปทำอะไรดีนะคะไม่ว่าจะช้อปปิ้งซื้อของกินข้าวดูคอนเสิร์ตหรือแม้แต่เอาไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะคะในความเป็นจริงแล้วถ้าจำกันได้ episode ก่อนหน้าเนอะเราเพิ่งคุยกับพี่พอไปพี่พอบอกว่าถ้าเราอยากจะมีเงินเก็บอยากจะรวยเนี่ยนะคะวิธีคิดวิธีทำคนรวยก็คือเก็บก่อนใช้นะคะดังนั้นถ้า New Gen ทำได้ก็ควรจะใช้สมการนี้ด้วยรายได้ลบเงินออมแล้วค่อยไปใช้จ่ายนะคะจะเก็บ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่พี่พอแนะนำก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะทีนี้มาดูกันดีกว่านะคะว่าแล้วเราทำได้วิธีไหนบ้างนะคะวันนี้มีหลายวิธีทีเดียวนะคะที่เราจะนำเงินไปต่อเงินได้นะคะอย่างแรกเลยค่ะใช้กฎแบบ สิบต่อหนึ่งนะคะ สิบต่อหนึ่ง มาจากไหนจริงๆแล้วนะคะเรานำมาจากแนวคิดของคนจีนค่ะจริงๆเฟิร์นเองก็เป็นลูกหลานเชื้อสายจีนนะคะคนจีนเนี่ยเขาจะสอนลูกหลานมาอย่างหนึ่งถ้าใครเนี่ยคุ้นๆเนี่ยก็น่าจะพอจำได้เขาจะบอกว่าให้ขยันนะซื่อสัตย์ประหยัดอดออมนะคะนี่จะเป็นสิ่งที่เฟิร์นเองเนี่ยนะคะได้ยินจากมาม่ามาตั้งแต่เด็กๆเลยเห็นไหมคะว่าเขาจะสอนให้เราหาเงินก่อนก็คือให้ขยันนะให้ซื่อสัตย์ก็คือให้เราเนี่ยหาเงินได้เรื่อยๆเพราะว่าความซื่อสัตย์จะทำให้เราเนี่ยนะคะได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าจากคู่ค้าจาก partner ไปยาวๆเลยนะคะแล้วก็ประหยัดก็เป็นเรื่องเงินเหมือนกันนะคะเพราะว่าพอเราทำธุรกิจคนจีนส่วนใหญ่ทำธุรกิจเนาะถ้าประหยัดแล้วเนี่ยก็จะมีเงินต่อเงินทำธุรกิจได้ยาวขึ้นหรือแม้แต่คนที่ทำงานที่เป็นมนุษย์เงินเดือนถ้าประหยัดแล้วอดออมแล้วเนี่ยนะคะก็จะทำให้เขาเนี่ยสามารถมีความมั่นคงทางการเงินได้นั่นก็เลยเป็นหลักการที่คนจีนมักสอนกันทีนี้เราก็มีตัวเลขมาฝากค่ะว่าคนจีนเขาเก็บเงินเก่งจริงๆถามว่าดูจากอะไรนะคะดูจากข้อมูลที่เรียกว่า gross saving ค่ะหรือว่าอัตราการออมนะคะเขาจะไปดูค่ะว่าตัวสัดส่วนรายได้รวมของประเทศที่ไม่ได้ถูกใช้ในการบริโภคหรือว่าจับจ่ายใช้สอยเนี่ยนะคะแต่ว่าถูกเก็บออมเอาไว้เนี่ยมากน้อยแค่ไหนปรากฏว่าแบบนี้ค่ะปี สอง พันยี่สิบสาม สิ้นปีนะคะ ตัว gross saving ของคนจีนอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ง่ายๆคือมีเงิน หนึ่งร้อย เขาเก็บ สี่สิบสี่ บาทเลยนะคะ คือเก็บเกือบๆครึ่งหนึ่งเลย แล้วที่เหลือเนี่ย ห้าสิบ กว่าบาทเนี่ยค่อยเอาไปใช้จ่ายนะคะ ถามว่าแล้วคนไทยเป็นยังไง คนไทยก็ไม่น้อยนะคะ คนไทยเนี่ยอัตราส่วนนะคะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่ามีร้อยเก็บ สามสิบ จริงหรือเปล่า เดี๋ยวลองมาถาม New Gen ดูนะคะว่าทำได้แบบนี้ไหมนะคะ ถามว่าแล้วถ้าเราอยากจะเก็บให้ได้แบบคนจีนทำอย่างไรนะคะ วิธีการง่ายที่สุดเขาใช้สูตร สิบต่อหนึ่ง ค่ะ คืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยต้องเก็บให้ได้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ หาได้ร้อยเก็บ สิบ หาได้พันเก็บร้อย หาได้หมื่นเก็บพัน หาได้แสนเก็บหมื่นแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆอย่างน้อยเนี่ยเราก็จะมีฐานตั้งต้น สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นวิธีที่ได้ผลดีมากนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่วิธีการนะคะ หา สิบ เก็บหนึ่งเนี่ยก็เป็นหลักที่ไม่ใช่เฉพาะคนจีนที่เขาใช้กันนะคะ แต่ว่าหลักสากลก็ใช้วิธีนี้นะคะ เขาใช้หลัก เจ็ดสิบห้า สิบห้า สิบ ค่ะ ก็คือถ้าได้เงินมาร้อยเนี่ย เจ็ดสิบห้า จะเอาไว้เพื่อใช้จ่ายในชีวิตประจำวันก่อนนะคะ อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบ่งไปลงทุนค่ะ แล้วก็อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เก็บออมเอาไว้ นั่นแปลว่าถ้านับเงินที่เก็บเนี่ยก็รวมๆกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะคะ ทีนี้ถามว่าออมแบบไหนได้บ้างนะคะ อย่างที่บอกไว้ว่าเราจะเก็บออมทรัพย์แบบเดิมๆ เงินเข้ามาบัญชีไหนเก็บไว้บัญชีนั้นเลย ก็คงไม่ใช่นะคะ เพราะว่าออมทรัพย์โดยปกติบ้านเรานะคะ ได้ดอกเบี้ยประมาณสัก ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถามว่าถ้าเรามีคนมาเสนอเนาะบอกว่าเฮ้ยคุณเป็นคนรุ่นใหม่นะ แล้วคุณก็ทำธุรกรรมผ่านตัว Mobile Banking ตลอดเวลาเลย ถ้าได้ดอกเบี้ยดีกว่าที่เป็นอยู่ แถมทุกอย่างเหมือนกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือได้รับเงินคุ้มครองเงินฝากเหมือนกัน แล้วก็เป็นสถาบันการเงินเดียวกัน หรือว่าอาจจะเป็นสถาบันการเงินใหม่ก็ได้ ทำธุรกรรมออนไลน์ได้เหมือนกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ย แต่ให้ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น ห้า เท่า เอาไหมคะหลายคนบอกว่า เฮ้ย ทำไมจะไม่เอาล่ะ ห้า เท่าคือจาก ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือค่าเฉลี่ยนะคะของเงินฝากออมทรัพย์ในบัญชีที่เรียกว่า e-saving ค่ะ e ก็มาจาก อิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะคะ saving ก็มาจากออมทรัพย์ นั่นแปลว่าอะไร แปลว่าบัญชี e-saving เนี่ยเหมือนบัญชีออมทรัพย์เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่เหมือนอยู่อย่างเดียวคือไม่มีสมุดบัญชีนั่นเองนะคะ ถามว่าวันนี้เรายังใช้สมุดบัญชีอยู่ไหม สมุดบัญชีครั้งล่าสุดที่เราจับเนี่ยคือเมื่อไหร่นะคะ ซึ่งเชื่อว่าน้องๆรุ่นใหม่หลายคนคือไม่ได้จับสมุดบัญชีแล้วด้วยซ้ำ แล้วทำไมเราจะไม่เปิดบัญชี e-saving ล่ะ ในเมื่อทุกอย่างเหมือนกันเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แค่ไม่มีสมุดบัญชีแถมได้ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นตั้ง ห้า เท่านะคะ ทีนี้ไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยมีสถาบันการเงินไหนนะคะ ที่เขาให้ดอกเบี้ยเงินฝาก e-saving สูงๆบ้างนะคะ แต่ก็ต้องดูเงื่อนไขประกอบด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูที่แรกกันก่อนนะคะ เราเอาข้อมูลนะคะที่เป็นอัตราดอกเบี้ยสูงสุดมาฝากกันที่แรกก็คือ แอล เอช Bank นะคะ บี ยู Wealth นะคะ เขาจ่ายดอกเบี้ยทุกเดือนค่ะ ดอกเบี้ยสูงสุดนะ ห้าจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับยอดเงินที่ฝาก เก้าแสน ถึง หนึ่ง ล้านบาท พูดแบบนี้แปลว่าอะไร New Gen บอกว่าเดี๋ยวนะคะ เอาให้ได้ หนึ่งแสน ก่อนไหมจะไป เก้าแสน ได้อย่างไรอ่ะอันนั้นไม่เถียงนะคะ แต่ว่าสำหรับใครที่รู้สึกว่าเอ้ยเรามีเงินมากหน่อยนะคะ นี่อาจจะเป็นทางเลือกได้แต่ไม่ได้ได้ดอกเบี้ย ห้าจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะของตัว แอล เอช Bank บี ยู Well เนี่ยถ้าไปคำนวณดีๆนะคะ หนึ่งล้านแรกจะได้ดอกเบี้ยเฉลี่ย หนึ่งจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราดูดอกเบี้ยสูงสุดเนี่ยให้กลับมาดูเงื่อนไขด้วยว่าแล้วตกลงเราน่าจะได้เท่าไหร่นะคะ ส่วนต่อมาก็คือดามนะคะของเกียรตินาคินภัทรานะคะ ส่วน ซี เอ็ม บี คิว ดี นะคะก็มีดอกเบี้ยสูงสุดเนี่ย สองจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าเฉพาะส่วนที่เกิน ห้าหมื่น บาทแต่ไม่ถึง หนึ่งแสน บาทค่ะเคปบายกรุงศรีนะคะนี้ก็สำหรับยอดเงินฝากไม่เกิน ห้า ล้านบาทนะคะในกระปุกโกลนะคะเพราะฉะนั้นไปดูเงื่อนไขด้วยคือฝากอย่างเดียวไม่ได้ต้องเอาเข้ามาในกระปุกโกลด้วยนะคะก็จะได้ดอกเบี้ยสูงสุดนะคะ สองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ แต่ดอกเบี้ยก้อนนี้จะได้ก็ต่อเมื่อเป็นการฝากในเดือนที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ นะคะก็คือต้องฝากให้ครบ สอง ปีเต็มนะคะถึงจะได้ดังนั้นถ้าใครฝาก สอง ปีเต็มเฉลี่ยดอกเบี้ยของตัวเคปบายกรุงศรีเนี่ยนะคะก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เป็นต้นเห็นไหมคะว่าเวลาเราดูดอกเบี้ยต้องดูเงื่อนไขประกอบด้วยเหมือนกัน ที ที บี ค่ะทหารไทยธนชาตินะคะ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ คือดอกเบี้ยที่จะได้รับแต่ก็มีเงื่อนไขเหมือนกันนะคะคือยอดเงินฝากต้องมากกว่าเงินถอนทุกเดือนแปลว่าอะไรถ้าเดือนนี้ยอดเหลือ ห้าหมื่น บาทนะคะเดือนหน้าต้องยอดเป็น ห้าหมื่นหนึ่ง บาทเป็นต้นนะคะคือยังไงก็ได้ให้ยอดสุทธิเนี่ยมากกว่าเดือนที่ผ่านมาแบบนี้ถึงจะได้ดอกเบี้ย สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนอีกหลายหลายสถาบันการเงินที่เราเองก็น่าจะใช้แบงก์ของเขาในการทำธุรกรรมการเงินอยู่แล้วเนี่ยนะคะค่าเฉลี่ยส่วนใหญ่ก็จะให้ดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะดังนั้น New Gen นะคะถ้าไม่รู้ว่าจะไปเปิดบัญชีไหนดีนะคะง่ายที่สุดก็คือเอาบัญชีที่เราคุ้นเคยเช่นแบงก์สีเขียวสีม่วงสีน้ำเงินสีเหลืองสีฟ้าเนี่ยนะคะเราก็แค่ใช้แบงก์เดิมแต่ว่าเปิดบัญชี e-saving เพิ่มนะคะแล้วก็โยกเงินจากบัญชีออมทรัพย์ปกติไป e-saving แค่นี้เองค่ะก็จะได้ดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ e-saving เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเห็นไหมคะว่าวิธีนี้ง่ายๆทำได้เลยทันทีด้วยเพราะว่าเปิดบัญชีออนไลน์ได้แบบไม่ต้องไปสาขาของธนาคารเลยด้วยค่ะ ยกตัวอย่างนะคะให้น้องๆเห็นภาพมากขึ้นนะคะสมมติเราบอกว่าเราเก็บเงินได้สักวันละหนึ่งร้อยบาทนะคะเดือนหนึ่ง สามพัน บาทนะคะเก็บต่อเนื่องไปเลยสามสิบปีก็คือสามร้อยหกสิบเดือนเนาะถ้าเราเก็บเงินไว้นิ่งๆกับบัญชีออมทรัพย์ปกติได้ดอกเบี้ย ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีรู้หรือเปล่าว่าผ่านไปสามสิบปีนะคะดอกเบี้ยก้อนนี้เนี่ยที่เราจะได้นะคะก็คือ ห้าหมื่น บาทจากเงิน หนึ่งล้านแปดหมื่น บาทจะได้เป็น หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่น บาทเฮ้ยก็ดูโอเคนี่ได้ตั้ง ห้าหมื่น บาทนะคะแต่ถ้าเราเปลี่ยนที่เก็บเงินอย่าดูถูกนะ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ทำให้เรามีเงินเพิ่มขึ้นได้เป็นแสนนะคะเพราะจากเงินก้อนเดิมค่ะจากวันละหนึ่งร้อยบาทนะคะเดือนละ สามพัน บาทนะคะเก็บต่อเนื่องสามสิบปี ส มร้อยหกสิบ เดือนนะคะ เงินต้นเท่าเดิมเลย หนึ่งล้านแปดหมื่น บาท แต่ดอกเบี้ยนะคะ จากการฝากเงินใน e-saving ได้ดอกผล หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เงินก้อนนี้นะคะ จากดอกเบี้ยที่เคยได้ ห้าหมื่น นะ ดอกเบี้ยจะกลายเป็น สองแสนแปดหมื่น บาท เอาไหมอ่ะ สองแสนสามหมื่น บาทเลยนะคะ เพิ่มขึ้นมา ห้า เท่าเลย เห็นไหมคะว่าแค่เราเปลี่ยนที่เก็บเงิน เงินก็เข้ากระเป๋ามาแล้วหลายแสนบาทค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เห็นน้องๆเอ่อช่างภาพนะคะ หยิบมือถือแล้วนะคะ เตรียมที่จะเปลี่ยนที่เก็บเงินจากบัญชีออมทรัพย์ไป e-saving แล้ว New Gen รออะไรเริ่มเลยค่ะ นั่นเป็นทางเลือกแรกนะคะที่ช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะให้เงินต่อเงินได้แบบไม่เสี่ยงเลยนะคะ มาดูทางเลือกที่สองบ้างดีกว่านะคะสำหรับใครชอบลุ้นนะคะแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนมีดวงนะคะก็น่าจะไปลองสลากออมสินค่ะสลากออมสินเองนะคะต้องบอกว่าถ้าเราฝากเนี่ยนะคะครบอายุที่เขากำหนดก็จะได้ดอกเบี้ยเหมือนกันแต่ว่าเป็นดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ที่อาจจะไม่ได้สูงมากนักนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่สลากออมสินให้มาด้วยก็คือการลุ้นรางวัลนั่นเองนะคะซึ่งในแต่ละงวดแล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลแล้วก็ถ้าใครเนี่ยนะคะดวงดีหน่อยก็อาจจะถูกรางวัลใหญ่ด้วยเหมือนกันใครดวงไม่ดีนะคะแต่ว่าซื้อสลากไว้ครบเซตเนี่ยก็จะถูกรางวัลทุกงวดด้วยแต่ว่าอาจจะไม่ได้มากนักนะคะเพราะฉะนั้นใครชอบลุ้นสลากออมสินก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกคล้ายๆกับการฝากเงินแต่ว่าได้ลุ้นด้วยค่ะส่วนวิธีที่สามนะคะก็คือคนที่อาจจะเก็บเงินเองไม่ค่อยอยู่นะคะแล้วก็จริงๆแล้วถ้าบริษัทเราเนี่ยมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะหรือว่า Provident Fund ต้องบอกว่าคุณโชคดีมากเพราะว่าประเทศไทยวันนี้นะคะมีบริษัทที่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะคะหนึ่งร้อยบริษัทที่เปิดมาเนี่ยมีแค่สองบริษัทเท่านั้นเองที่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพให้กับพนักงานดังนั้นจงทำงานให้เต็มที่แล้วก็รักนายจ้างของคุณให้เต็มที่นะคะและใช้สิทธิ์กองทุนสำรองเลี้ยงชีพให้เต็มที่ด้วยกองทุนสำรองเลี้ยงชีพดียังไงจริงๆมีหลายต่อทีเดียวตอนแรกเลยนะคะคือเราได้สะสมคือเอาเงินของเราเนี่ยที่เป็นเงินเดือนตัดสะสมเข้าไปเลยในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะเพื่อให้เราอุ่นใจว่าถ้าเราออกจากงานถ้าเราเกษียณอายุเงินก้อนนี้จะอยู่กับเรานะคะส่วนที่สองค่ะนายจ้างเขาใจดีนะใส่เงินสมทบมาให้ด้วยพูดง่ายๆก็คือนอกเหนือจากเงินเดือนที่เราได้รับแล้วเรายังมีเงินก้อนส่วนเพิ่มตรงนี้จากนายจ้างที่สมทบมาให้กับมนุษย์เงินเดือนที่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพค่ะแต่ว่ามากน้อยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบริษัทแต่ละเงื่อนไขแล้วก็อายุการทำงานของแต่ละคนนะคะแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราก็ได้เงินอีกก้อนหนึ่งของนายจ้างที่สมทบให้กับเราข้อดีที่สามค่ะก็คือเงินก้อนนี้โดยปกติแล้วเนี่ยทางบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนหรือบลจ.เขาจะบริหารจัดการให้บริษัทนั้นๆแล้วก็นำเงินไปลงทุนด้วยนะคะซึ่งการไปลงทุนลูกจ้างอย่างเรานะคะหรือว่าคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนก็สามารถเลือกได้นะคะว่าเราจะไปลงทุนในกองทุนประเภทไหนจะเป็นกองทุนตลาดเงินที่ไม่เสี่ยงก็ได้เหมือนกันหรือบางคนบอกว่าเฮ้ยเราเสี่ยงได้สูงนะเรายังเป็น New Gen อยู่เลยก็ไปซื้อหุ้นหรือว่ากองทุนรวมผสมก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนั่นแปลว่าเราสามารถต่อยอดเงินได้อีกด้วยทั้งจากเงินที่เราใส่เข้าไปในเงินสะสมแล้วก็เงินที่นายจ้างใส่มาส่วนของเงินสมทบนั่นเองค่ะ ข้อดีที่สี่นะคะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยกองทุนสำรองเลี้ยงชีพสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้นะคะใครเป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะโดนภาษีไปแล้วเนี่ยก็จะรู้เลยว่าการประหยัดภาษีคือสิ่งที่มนุษย์เงินเดือนทุกคนควรทำดังนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือหาวิธีในการบริหารจัดการภาษีให้ดีที่สุดนะคะหนึ่งในนั้นก็คือใส่เงินเข้าไปในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพแล้วก็นำเงินก้อนนั้นแหละไปลดหย่อนภาษีในช่วงการยื่นภาษีในปีถัดไปนั่นเองนะคะส่วนสุดท้ายค่ะก็คือข้อดีที่เรียกได้ว่าน่าอิจฉาของคนที่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพก็คือรับเงินก้อนในวันที่เราออกจากงานนะคะไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนงานหรือว่าเป็นการเกษียณก็ตามเพราะว่าชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าสำรองเลี้ยงชีพสำรองเอาไว้เลี้ยงชีพของเราตอนเราไม่ทำงานนะคะซึ่งเงินก้อนนี้ถือว่ามีคุณค่าอย่างมากเลยหลายคนนะคะที่พี่เฟิร์นรู้จักเนี่ยตอนที่เขาเกษียณจากการทำงานเนี่ยเขาได้เงินก้อนนี้เจ็ดหลักแปดหลักเลยนะคะหลังจากเขาสะสมมาตลอดชีวิตการทำงานเห็นไหมคะว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพมีข้อดีหลายด้านทีเดียวนะคะเราก็ควรจะหาประโยชน์จากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเอาไว้ด้วยค่ะอีกหนึ่งวิธีนะคะสำหรับใครที่บอกว่าเฮ้ยเราก็อยากเก็บเงินนะแต่ว่าก็ยังไม่อยากลงทุนแต่อยากจะปกป้องความเสี่ยงของตัวเองสักหน่อยนะคะหนึ่งวิธีที่สามารถทำได้หนึ่งผลิตภัณฑ์ที่หลายคนก็แนะนำกันก็คือประกันสะสมทรัพย์นั่นเองนะคะประกันสะสมทรัพย์คืออะไรก็คือมีสองอย่างค่ะควบคู่กันไปหนึ่งก็คือเราได้ออมเงินด้วยก็คือสะสมทรัพย์สองก็คือได้คุ้มครองชีวิตของตัวเองด้วยนะคะถามว่าเหมาะกับใครจริงๆแล้วสำหรับใครที่อาจจะเป็นคนที่ต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่หรือว่ามีครอบครัวต้องดูแลลูกหลานในอนาคตเนี่ยนะคะคนที่พูดง่ายๆคือมีภาระเนี่ยก็ควรจะทำประกันเอาไว้ค่ะเพราะว่าในวันนี้เรายังมีแรงเรายังทำงานได้แต่ว่าถ้าวันหนึ่งเราเจ็บป่วยหรือว่าเกิดจากไปก่อนวัยอันควรนะคะสิ่งเหล่านี้ที่เราควรจะสร้างได้จากการทำงานของเราก็คือความมั่งคั่งหรือว่าเม็ดเงินเหล่านี้มันก็จะหายไปกับตัวเราที่จากโลกนี้ไปด้วยดังนั้นจะดีกว่าไหมถ้าเราเนี่ยสามารถที่จะมีการปกป้องความมั่งคั่งของตัวเราเพื่อส่งต่อให้กับคนที่เราต้องดูแลไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าลูกหลานและครอบครัวเราก็ตามนะคะประกันสะสมทรัพย์ก็เลยเข้ามาตอบโจทย์นะคะถามว่ามีข้อดีอะไรอย่างแรกคือคุ้มครองชีวิตนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเสียชีวิตไปก่อนวัยอันควรเนี่ยนะคะก็จะมีค่าเสียโอกาสเกิดขึ้นมากมายค่ะคือตัวเราคนหนึ่งเนี่ยอย่าลืมนะคะว่าเวลาเราทำงานเนี่ยเราก็อาจจะดูแลครอบครัวได้ทั้งค่าใช้จ่ายในบ้านค่ะน้ำค่าไฟหนี้บ้านหนี้รถต่างๆถูกต้องไหมคะแต่ว่าถ้าวันหนึ่งเราไม่อยู่และค่าใช้จ่ายเหล่านี้ใครจะรับผิดชอบดังนั้นเงินประกันที่เป็นทุนประกันเนี่ยแหละก็จะเข้ามาช่วยดูแลตอนเราไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้วนะคะนี่คือส่วนแรกก็คือคุ้มครองชีวิตนั่นเองส่วนที่สองก็คือผลตอบแทนที่แน่นอนนะคะคือโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าไปลงทุนประเภทอื่นเนี่ยเราอาจจะต้องลุ้นเนาะว่าหุ้นเป็นอย่างไรตราสารหนี้ดอกเบี้ยจะขึ้นจะลงอสังหาริมทรัพย์จะขายได้ไหมทองคำจะขึ้นแล้วจะลงหรือเปล่าถ้าไปลุ้นแบบนั้นก็อาจจะทำให้เรามีความไม่แน่นอนในการได้ผลตอบแทนในอนาคตแต่ว่าข้อดีของประกันสะสมทรัพย์คือเขาจะระบุไว้ชัดเจนเลยนะคะว่าเราจะได้ผลตอบแทนกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วเขาจะจ่ายเงินเราเมื่อไหร่เท่าไหร่นะคะทำให้เราเนี่ยสามารถวางแผนการเงินได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะส่วนอีกหนึ่งข้อดีของประกันสะสมทรัพย์ก็คือใช้ลดหย่อนภาษีนั่นเองค่ะเพราะอย่าลืมนะคะว่าใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เงินเดือนหรือว่าฟรีแลนซ์เองถ้าเราทำงานมีรายได้สุดท้ายเราก็ต้องเสียภาษีนะคะดังนั้นประกันสะสมทรัพย์ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ช่วยให้เราเนี่ยสามารถลดหย่อนภาษีได้นะคะท้ายที่สุดค่ะถ้าเราดูแล้วนะคะเราก็จะเห็นแล้วว่ามีวิธีมากมายเลยที่จะช่วยให้เราเก็บออมได้เงินต้นไม่หายนะคะปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็เลือกในแบบที่เราชอบได้หนึ่งก็คือเอามั่นใจชัวร์ๆสภาพคล่องสูงก็ไปเก็บใน e-saving นะคะอย่างน้อยก็ได้ดอกเบี้ยมากกว่าเงินฝากออมทรัพย์ประมาณสักห้าเท่าด้วยกันสองค่ะสำหรับใครที่ชอบลุ้นนะคะแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองน่าจะเป็นคนที่ดวงดีแหละเงินรางวัลก้อนใหญ่ต้องเป็นของเรานะคะก็ไปสลากออมสินได้นะคะสามก็คือใครที่บริษัทเองนะคะเขามีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพให้แล้วรู้สึกเลยว่าเราเก็บเงินไม่อยู่นะคะก็ไปเลือกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะซึ่งโดยปกตินะคะในวันนี้หลายบริษัทเนี่ยก็เปิดรูมค่ะให้เราเนี่ยสามารถเก็บเงินได้มากสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ถ้าใครเก็บไว้ก็เก็บในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพได้เพราะว่านำไปลดหย่อนภาษีได้แล้วก็เอาไว้ให้ตัวเองในยามเกษียณได้ด้วยนะคะสุดท้ายถ้าใครมีภาระมีคนต้องดูแลเยอะก็ไปเลือกประกันสะสมทรัพย์จะได้รายได้ที่แน่นอนจากดอกผลที่ประกันเขาระบุไว้แถมยังคุ้มครองชีวิตอีกด้วยละค่ะและนั่นก็เป็นวิธีที่ช่วยให้ใครหลายคนนำเงินไปต่อเงินได้แบบไม่เสี่ยงนะคะแต่ถ้าเรามีเงินระดับหนึ่งแล้วนะคะเช่นถึงสักประมาณหกเท่าของค่าใช้จ่ายต่อเดือนเช่นค่าใช้จ่ายเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทมีสัก หกหมื่น บาทแล้วเนี่ยนะคะก็สามารถไปต่อยอดสู่โลกการลงทุนได้ซึ่งในแต่ละ episode ของ New Gen Investor เนี่ยก็มีหลากหลายเรื่องราวการลงทุนมาฝากนะคะก็ไปตามดูได้หรือว่าเดี๋ยวรอดู อี พี ต่อไปก็ได้เช่นกันค่ะเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่สำหรับใครที่มีคำถามนะคะก็ฝากไว้ในคอมเมนต์ได้เหมือนเดิมค่ะ จับมือทำให้ลงทุนเป็น New Gen Investor